สวัสดีค่ะ
ที่ปลาเพียรอาเจียงที่เลยวะ โอ้ยปลาเพียรปลาเพียร อาเจียงโตอยู่ทำไม อาเจียงไอ้อยู่ทำไม อาเจียงสาพัดบ่เออ แม่นบ่เออเออปลาเพียรปลา
ตื่นเช้ามานะคะ มาเจอช้างหลุดนะคะ อยู่วิ่งอยู่นู้นนะคะ กลัวว่าจะมาหาน้องมุกนะคะ ก็เลย มารัดไว้นะคะ มา กำลังวิ่งอยู่ทางกอไผ่นู้นนะคะ ตอนแรกมาถึงนี่แล้วนะคะ ก็พากันดักไว้ ไปถึงนู่นแล้วนะคะ น่าจะอยู่กอกอไผ่นั่นแหละนะคะ ก็ ก็หนีคนด้วยนะ คน คนมาตาม คนมาจับ ก็ด้วยความปลอดภัย <laughs> ยังไม่กล้าเข้าใกล้มากนะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าช้างใครด้วยนะคะ ไอ้ว่าตี แต่ว่า มากับ น่า น่าจะติดโซ่อยู่นะคะ น่าจะติดโซ่ในขาอยู่ น่าจะหลุดมานะ เดี๋ยวพ่อควานไปตามนะ ช่วยจับเขานะคะ ก็วิ่งหนีนะ วิ่งเตลิดอยู่นะคะ ตอนนี้ ไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนแล้ว
ไปด้วยบ่ เอาเอาสิ
จะกลับ จะกลับบะบึ้น
เอาไปต่อเพื่อน
ตอนนี้ก็ได้เจอแล้วนะ เจอตัวแล้ว เจอตัวแล้วนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ กัดโซ่ที กัดโซ่ที เลยยิงได้บ่ ไม่มีโซ่ติดขาด้วยนะ กำลังตื่นคน ก็ โน่นนะปลาย่า เอินอยู่โน่นนะคะ ไปโน่นแล้วนะคะ เดินไปโน่นแล้ว เราก็นะด้วยความปลอดภัยเราจะไม่ไปไกลมากนะ แล้วก็อยู่ห่างๆนะวิ่งไปโน่นแล้วนะ เข้าไปที่โครงการแล้วนะ ตอนนี้ พ่อควานก็ตามไปโน่นแล้วนะคะพ่อควานตามไปแล้ว อ่าเดี๋ยวช่วยกันจับนะคะเดี๋ยวช่วยกันจับ ตอนนี้ก็ได้เจอแล้ว <laughs> เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วคุณยายตกใจนะวิ่งตื่นใหญ่เลยนะ โอ้ยวิ่งเร็วมากนะคะวิ่งวิ่งไล่กัน วิ่งไล่กันสามคนนะสามคนค่ะ <coughs> วิ่งไล่กันสามคน นะพากันวิ่งไล่กันเนาะมาจากบ้านมาจากที่พักเรานะมาจากน้องมุกเลยนะคะ ก็ตอนแรกก็ไม่ทราบว่าของใครเนาะก็เลยว่ากลัวว่าจะไปทำลายน้องมุกเอานะก็เลย ก็เลยไม่ <coughs> ก็เลยรัดไว้นะคะก็เลยดักไว้ <sighs> กำลัง ไม่ ไม่มีโซ่ด้วยนะคะไม่มีโซ่ด้วย อ๋อ เออขึ้นได้แล้วนะคะขึ้นได้แล้ว <laughs> คุณยายตื่นนะคะคุณยายน่าจะมาใหม่นะคะยังไม่ชินกับที่นี่นะคะวิ่งเล่นเลยนะวิ่งเล่นเลย อ๋อ <laughs>
อยู่จะกูมึงบ้าจะไปกันเลย โอ้ยาไปว่าโจ อะไรเนี่ยก็เก่งโดน อะไรนี่คือพวกนี้ไหนกันคือประกันเนี่ยแนวรถหาเออเนี่ย ไปไปไปกูตัวสุด แก่ว่า
<laughs>
ฮะ ไอ้เจ๊เนี่ย ลวดน้ำแล้ว
<laughs> อ่าโอ้ยเนาะนะ ก็ ตื่นมา <laughs> ตื่นมานะคะตื่นมา ได้ยินคนเรียกนะคะกลัวว่าจะมาทำน้องมุกเนาะนะก็เลย มีคนมาเรียกนะตอนแรกเขาดักกันนะ ดักกันอยู่สองคนวิ่งไล่กันอยู่สองคนทีนี้มาเรียกนะคะก็เลยนะพ่อควานลุกขึ้นมานะคะลุกขึ้นมาก็นะไปช่วยเขาพอดีเลย นะคะได้วิ่ง <chuckles> วิ่งจากที่โน่นนะคะเข้ามาในโครงการ <chuckles> นะเข้ามาในโครงการเลย อืม
เพื่อนคือไงจิ้มหนักลงไป ดิ้งพวกเคยพวกเขาอ่ะตัดไปเจอเจอปืนเจอเพื่อนเจอปืนก็กันนี่ คนนี้นะเออ ปลาเรื่องปลาเพื่อนเนาะ
นี่นะคะไล่เข้ามาตอนเข้ามาตรงนี้นะคะแม่ควานอ่า <chuckles> จับภาพไม่ทันนะเพราะว่า เพราะว่าตื่นเต้นนะคะ ตื่นเต้นนะคะตื่นเต้นจับภาพไม่ทันเลยนะคะตั้งกล้องไว้แล้วลืมกดนะคะ นะไม่งั้นจะได้แบบเจอภาพแบบคุณยายวิ่งเร็วมากนะคะ <chuckles> ฮะ
โอ้ยว่าฟังเมื่อขึ้นนี่นึง ว่างมันก็
ได้คุณยายนะพาคุณยายกลับบ้าน
ว่าเฮาว่าฟัง
กลับบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ตรงนี้เอง <chuckles>
ดูว่าว่าเรา
แต่แน่บ่เนี่ย
อยู่ตรงนี้เองนะคะ
เออบุญพี่กูแกงเขาให้ตุ เออเป็นกูตัว เอาพันเนี่ยพันนี่เลยดีกว่าเนาะ ถูกได้เก่งเลย ไอ้พี่กูแกงกันตั้งเบือง
แล้วก็มาไว้นะกัน มองลงเลยไหม
ใจชัด
เอ่อจัดการ
ตายตัวนี้ช่วย
ใจชัดเลย ไอ้บุญต้นต้นพุ่งไป
ตัวตัวซัวบุตุก
นี่แหละค่ะ
ไปเราลุ่มบุ
เนาะ
ลูกป้าเชียร์เจียงได้ยังบิ๊กโกนได้
ต้อง save มากเลย
ดูโย่จับไปของกู
เออเออเออ
ตื่นเต้นแต่เช้าเลยใช่ค่ะคุณพี่
<chuckles>
ตื่นเต้นแต่เช้าเลย
อันกระโดดเนื้อเจียงไก่
คุณยายรอบเดียวพอนะแบบเนี้ย
เออตาไก่
รอบสองรอบสามไม่เอาแล้วนะ
เออ
คุณยายแก้วตาเพิ่งซื้อมาจากพัทยา
เออตาไก่
อ๋อโอเคค่ะคุณหมวยขอบคุณนะคะ
เจียงใดเนี่ย
คุณยาย
ฮะ เจียงใด
โซ่ค่ะแม่แม่
เยี่ยงตะวิน
อ๋อ แต่ยายคิดนะ
เออ แย่ปรับเจ็บ
คุณยายใจเย็นๆนะต่อไป
เพียง
อ๋อ
อ่ะ
เพื่อเจ็บเพื่อปรับไปเจอหุ่นเลย
ทำไมเก่งจังเลยปลดโซ่เองเนี่ย
อ๋อคุณยายคุณยายนี่เคยอยู่ด้วยกันนะคะเคยอยู่ด้วยกันเมื่ออยู่ที่สวนที่พัทยาเนาะ นะเคยอยู่ด้วยกันเลย นะคะก็ตอนนี้ก็มาอยู่ที่บ้านตากลางเพิ่งมาได้อ่า
ลาเพิ่นลาเพิ่น ไอ้นั่นก็ว่าละนั่นก็ว่าละ
ประมาณเดือนหนึ่งนะคะน่าน่าน่าจะยังยังไม่ถึงเดือนนะคะเพิ่งมานะคะ ก็คุณยายนะไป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 
ขวาเนี่ยเลย ขวา
ไปนอนเล่น ไปนอนเล่นที่ที่สวนที่สวนควานเผา <chuckles> น้องมินนี่นะคะ ไปนอนเล่นอยู่นู่นนะคะทั้งคืนนะเมื่อคืน ตื่นขึ้นมาก็เห็นแล้วนะคะว่าคุณยายอยู่ที่นู่นนะคะเดินกินสบายใจอยู่นู่นเลยนะคะสงสัยอยากอยากเปลี่ยนที่ อยากไปเยี่ยมหลานๆเนาะ <chuckles> โอ้ยคุณยาย
ลาเพิ่นนะพ่อ
นะถึงที่เรียบร้อยแล้วนะวิ่งมาคงเหนื่อย <chuckles> คงเหนื่อยนะคะ
ตกกระจายกันเลย
หลุดนะคะ หลุดหลุด คุณยายหลุดนะคะ วิ่งไป อ่า ไปอยู่ที่สวนน้องมินนี่ทั้งคืนนะคะ ไปนอนอยู่นู่นนะคะ <chuckles> อา คุณยาย เอ๊ย คุณยาย ก็นะคะ วันนี้ก็ส่งคุณยายมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านใดที่นะชอบนะคลิปนี้ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ สวัสดีจ้า
เลือกไปอยู่ที่บ้านของเรา